โบว์ เมลดา สาวสวยมากความสามารถ คุณรู้หรือยังเขาร้องเพลงเพราะด้วยนะ สมกับที่ใครๆเขาบอกกันว่ามีของอยู่ที่ไหนก็เกิดสำหรับนางเอกสาวแสบซนโบว์ เมลดา สุศรี ที่ผลงานละครมนต์รักหนองผักกะแยง ละครเปิดตัวกับบ้านหลังใหม่อย่างวิกพระรามสี่ทำเรตติ้งได้ดีเยี่ยม แถมแฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าตกหลุมรักชมพู่ไปตามๆกัน เรียกว่าสาวโบสอบผ่านฉลุยแจ้งเกิดแบบเต็มๆก็ว่าได้ แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากจะรูปร่างดี หน้าตาน่ารัก การแสดงเลิศ อีกหนึ่งความสามารถของสาวก้านยาวคนนี้ที่ใครๆก็ชื่นชอบ เห็นเป็นการร้องเพลง ที่ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหน เจ้าตัวก็รับหน้าที่ร้องเพลงประกอบละครแทบทุกเรื่อง และในมนต์รักหนองผักกะแยงเอง สาวโบก็โชว์ลูกคอสุดไพเราะให้ฟังกันอยู่หลายเพลง รวมทั้งเพลงเดี่ยวที่เพิ่งปล่อยออกมาอย่างคนนอกหัวใจ ที่เพราะและซึ้งจนฟังไปน้ำตาแตกไป เรียกว่าเป็นนางเอกครบเครื่องอีกคนเลยล่ะค่ะ ที่ทั้งแสดงดี หน้าตาดี รูปร่างดี แล้วยังมีเสียงที่ไพเราะอีกด้วย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ